ถ้าคุณโตมาเตะบอลโรงเรียน สนามดิน สนามปูน หรือเตะฟุตซอลในโรงยิมแอร์ร้อนๆ โอกาสมันสูงมากครับ ว่ารองเท้าบอลคู่แรกของคุณ อาจจะไม่ใช่ไนกี้ไม่ใช่อาดิดาสแต่มันคือแพน ยอมรับตรงๆเลยครับว่าคนเล่าเรื่องก็เหมือนกัน โตมากับแพนเตะตั้งแต่สนามโรงเรียนยันสนามเพื่อนบ้าน ผมเคยใส่สตั๊ดหนังวูของแพนคู่ละไม่ถึง 600 แต่ใส่ทีนี่แบบทน ถึก อึด ใช้จนหนังแตก หมุดเหล็กตรงหัวรองเท้ายังเกาะสนามแน่น เรียกได้ว่าใส่จนขาดนะครับ คุ้มทุกบาทจริง ๆ วันนี้เลยจะชวนคุณ ย้อนกลับไปดู DNA ของแพนหรือแพน แบรนด์ไทยแท้ที่คนไทยเรียกติดปากว่า คนไทยใส่แพน ว่าทำไมรองเท้าที่ดูธรรมดาธรรมดาคู่หนึ่ง ถึงกลายเป็นวัฒนธรรมฟุตบอลฟุตซอลไทยได้ เราจะแบ่งเล่าเป็น 6 part ฟังเพลินๆ เหมือนนั่งคุยกันหลังเตะบอลครับ 1. จุดกำเนิดในปี 1977 2. ทำไมคนไทยถึงผูกพันกับแพน 3. รองเท้าไอคอนและเทคโนโลยีที่ไม่ธรรมดา 4. นักเตะและสโมสรที่แบกโลโก้แพนขึ้นจอเอเชีย 5. ปรัชญาแบรนด์ รองเท้าคนเล่นจริง ไม่ใช่รองเท้าตั้งโชว์ และ 6. ปัจจุบันในยุค 2024 ถึง 2025 พร้อมแล้วผูกเชือกรองเท้าให้แน่น แล้วไปกันครับ Part 1 จุดกำเนิดจากโรงงานไทยสู่แบรนด์กีฬาไทยเต็มตัว แพนเกิดจากบริษัท Bangkok Athletic Company Limited ก่อตั้งอย่างเป็นทางการในกรุงเทพปี 1977 จุดตั้งต้นเลยคือ ไม่ได้อยากเป็นแค่โรงงานรับจ้างผลิตให้คนอื่น แต่ตั้งใจเป็นแบรนด์กีฬาของตัวเองตั้งแต่วันแรก เขาผลิตรองเท้ากีฬาเองตั้งแต่ฟุตบอล ฟุตซอล วิ่งแบดมินตัน กอล์ฟไปจนถึงรองเท้าไลฟ์สไตล์ ทุกอย่างทำในไทยแล้วค่อยกระจายออกไปทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนวันหนึ่งแพนกล้าประกาศกับโลกว่า เราเป็นแบรนด์กีฬารายแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ทำรองเท้ากีฬาเองตั้งแต่ปลายยุค 70 เขาเลยทำรุ่นพิเศษอย่างแพน Vigor Mo Point One Heritage เป็นเหมือนการ์ดใบเบิกทางเล่าว่าเรามีรากจากปี 1977 นะ ไม่ได้เพิ่งมาดังยุคนี้ ที่สำคัญบริษัทแม่ยังถือเว็บอย่างเป็นทางการของตัวเอง ไม่ใช่แค่ปล่อยให้ดีลเลอร์ขายอย่างเดียว อันนี้แปลว่าเขาจริงจังกับการเป็นแบรนด์มากกว่าเป็นแค่โรงงาน สรุปง่ายๆ part นี้แพนเท่ากับโรงงานไทยแท้อยู่กรุงเทพทำรองเท้ากีฬาเองตั้งแต่ยุค 70 แล้วไม่เคยหายไปไหน Part 2 ทำไมคนไทยถึงผูกพันกับแพน ก่อนพูดเรื่องเทคโนโลยีรองเท้า เราต้องพูดถึงความจริงของสนามไทยก่อน สนามหญ้าแข็งบ้าง ดินบ้างปูนบ้าง สนามบอล7คนข้างโรงงาน หรือยิมฟุตซอลที่มีแอร์ก็ยังอุ่นๆอยู่ นี่แหละครับคือโลกจริงของเด็กไทย ไม่ใช่หญ้าเขียวเนียนแบบ PremierLeague ราคาเป็นร้อยล้านต่อปี แพนเข้าใจสิ่งนี้ดีมาก เขาเลยออกแบบรองเท้าให้ใส่แล้วเล่นได้เลย ทั้งสนามหญ้าแข็ง สนามบอล7คน และสนามในยิม ทรงรองเท้าจะทำหน้าเท้าให้กว้างขึ้นนิดหน่อย ตามรูปเท้าคนเอเชียไม่บีบเท้าจนเจ็บ พื้นรองเท้าก็ทนการเสียดสีสูง และที่สำคัญคือ ราคาเอื้อมถึง เขาไม่ได้อยากเป็นรองเท้าแฟชั่นราคาหลายหมื่น แต่อยากเป็นรองเท้าคนเล่นจริง ที่ซื้อได้จากเงินเก็บเองของเด็กมต้นมปลาย เพราะงั้นสำหรับหลายคน แพนคือสตั๊ดคู่แรกในชีวิต เลยผูกความทรงจำเอาไว้แน่นมาก นี่แหละครับพลังของแบรนด์ ไม่ใช่แค่โลโก้เสือกระโดดบนรองเท้า แต่มันคือภาพวัยเด็กที่ติดอยู่ในหัวเวลามองสนามบอลไทย Part 3 รองเท้าไอคอนและเทคโนโลยีของแพน หลายคนอาจจะคิดว่าแพนเท่ากับรองเท้าถูกและทน แต่จริงๆ แล้วเขามีเทคโนโลยีของตัวเองที่โหดใช้ได้เลยครับ 3.1 แพนวิกเกอร์สายฟุตซอลดัดจาน ซีรีส์วิกเกอร์อย่างวิกเกอร์รุ่นต่างๆ ถูกวางให้เป็นรองเท้าฟุตซอลระดับโปรสำหรับคนที่จริงจังในคอร์ต upper ใช้ไมโครไฟเบอร์ K1.3 ที่แพนพัฒนาขึ้นเอง ให้ feel หนังอย่างเบาและไม่ย้วยเกินไป ด้านหน้าเท้ามีลาย TPU แบบรังผึ้ง แบ่งความหนาเป็นโซนโซน ช่วยทั้งเรื่องแรงยิงและการ control บอล ส้นเท้ามีgrip gel ช่วยล็อกส้นไม่ให้ลื่นตอนเร่งสปีด พื้นรองเท้าเป็นยาง non-marking เกาะพื้นยิมได้แน่น และที่สำคัญแพนยังเซ็นสปอนเซอร์นักเตะฟุตซอลทีมชาติไทย รวมถึงสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างชลบุรีบลูเวฟให้ใส่วิกเกอร์ลงแข่งระดับเอเชีย 3.2 Wave Classic Wave Classic 2 สายคลาสสิก control ถ้าวิกเกอร์คือสายดุจัด Wave Classic 2 ก็เหมือนตัวคลาสสิกสายเนียน upper เป็นหนังลูกวัวหนังนิ่มมาก ให้ทัชบอลแบบนวลๆตั้งแต่แกะกล่อง มีตะเข็บเย็บยาวช่วงกลางเท้าให้มันยืดหยุ่นตามการบิดตัว รูระบายอากาศกับแผ่น mesh ช่วยให้เท้าไม่ร้อนเกินไป โฟมใต้ฝ่าเท้าใช้ High Rebound Zylon สูตรที่แบรนด์บอกว่าพัฒนามากว่า 10 ปี ช่วยซับแรง คืนแรงเด้งตอนสปรินต์ 3.3 Viper King 2 หนังจิงโจ้ ปี 2019 แพนเปิดตัวแพน Viper King 2 สีแดง จุดขายคือใช้หนังจิงโจ้หรือ kangaroo leather ให้ทัชบอลนุ่มมาก สไตล์สาย control ยุคคลาสสิก เหมาะกับคนที่ชอบ feel รองเท้าหนังนิ่มๆแบบยุคทอง 3.4 Gen ใหม่ Supersonic Balancer Touch X และ Fly Kinetic มาถึงยุค 2023 ถึง 2025 แพนก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ เริ่มส่งซีรีส์อย่าง Supersonic สำหรับสายสปีด สีสี มีทั้งรุ่นผู้ใหญ่และรุ่นจูเนียร์ ราคาให้เด็กอะคาเดมี่จับต้องได้ รุ่น Balancer Touch X 2024 ใช้ TPU Flyknit หุ้มหน้าเท้าแบบถักแนบเท้า เคลือบบางๆ ให้ control บอลได้ละเอียด ส่วน New Sonic Fly Kinetic ก็ออกมาเล่นเกมสายสปีดตัวท็อปกับโลกเหมือนกัน สรุปคือเส้นทางของแพนเดินจากรองเท้าหนังนิ่มดั้งเดิม ไปสู่วัสดุสังเคราะห์และ Fly Kinetic แบบเต็มตัว Part ที่ 4 นักเตะ สโมสร และเวทีเอเชียที่ผลักชื่อแพน ในโลกฟุตบอล 11 คน แพนอาจไม่มีเมสซี่หรือโรนัลโด แต่ในโลกฟุตซอลชื่อแพนดังไปทั้งเอเชียครับ หัวใจสำคัญคือสโมสรชลบุรีบลูเวฟทีมฟุตซอลยักษ์ใหญ่ของไทยที่ก่อตั้งปี 2006 แล้วก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์สโมสรเอเชีย AFC Futsal Club Championship ในปี 2013 และ 2017 ตอนที่บลูเวฟยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเอเชีย โลโก้แพนก็เด่นอยู่บนเท้าของนักเตะไปพร้อมกัน ชื่ออย่างศุภวุฒิเถื่อนกลางที่ยิงประตูสำคัญและคว้า MVP ในนัดชิงปี 2013 หรือเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ ต่างเคยใส่รองเท้าแพนลงลุยทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปมาก่อน พูดง่ายๆ คือ ทุกครั้งที่ชลบุรีบลูเวฟชูถ้วยแชมป์เอเชีย ชื่อของรองเท้าบอลไทยก็ถูกฉายไปทั่วทวีปพร้อมกัน Part ที่ 5 ปรัชญาแบรนด์รองเท้าคนเล่นจริง ไม่ใช่รองเท้าตั้งโชว์ ลองสังเกตดีๆ ปรัชญาของแพนชัดมากครับ อย่างแรกคือ สนามจริงก่อนแฟชั่น รองเท้าฟุตซอลอย่างวิกเกอร์หรือ Wave Classic 2 ถูกดีไซน์เพื่อพื้นแข็ง พื้นยิม พื้นลื่น ไม่ใช่เพื่อยืนถ่ายรูปสวยอย่างเดียว เขาใส่ของเล่นอย่าง Grip Gel Pods ล็อกส้น พื้น TPU Honeycomb เพิ่มแรงยิง High Rebound Phylon ช่วยซับแรงเบรกหมุนตัว เพราะเขาเข้าใจว่าฟุตซอลคือเกมที่เปลี่ยนทิศเร็วมาก อย่างที่ 2 คือ feel เหมือนผิวที่ 2 ของเท้า จะเป็นหนังลูกวัวหนังนิ่มของ Wave Classic หรือ Fly Kinetic แนบเท้าในรุ่นใหม่ๆ แพนพยายามทำให้รองเท้าใส่แล้วลงแข่งได้เลย ไม่ต้องเสียเวลายืดรองเท้านาน และอย่างที่ 3 คือ ราคาจับต้องได้แต่ไปได้ไกลถึงภูมิภาค แพนยืนบนฐาน Made in Thailand แล้วขยายออกไปซูเปอร์สปอร์ตในไทย ต่อไปถึงมาเลเซีย สิงคโปร์และประเทศอื่น ๆ ใน SEA ย้ำภาพว่าคุณไม่จำเป็นต้องใส่แบรนด์ยุโรปถึงจะเล่นดี Part ที่ 6 ปัจจุบันในยุค 2024 ถึง 2025 ในวันนี้แพนยังเดินหน้าปล่อยรองเท้าฟุตบอลและฟุตซอลรุ่นใหม่ๆ อย่าง Super Sonic Balancer Touch X และรุ่น Fly Kinetic ต่างๆ เล่นเกม Speed Control feel แนบเท้าไม่ต่างจากค่ายใหญ่ของโลก เขายังสื่อสารชัดเจนว่านี่คือรองเท้าที่ทำในประเทศไทย ดีพอสำหรับนักเตะอาชีพระดับเอเชีย พร้อมทั้งผลักดันตลาดในอาเซียน ผ่านเพจต่างประเทศที่ประกาศเลยว่า แพนคือแบรนด์กีฬาหมายเลขหนึ่งของไทย พร้อมสโลแกนว่า Play with Freedom พูดให้เห็นภาพ แพนเดินทางจากรองเท้าคู่แรกในสนามโรงเรียนของเรา ไปสู่การเป็นรองเท้าประจำย่านอาเซียน โดยไม่ต้องเสแสร้งว่าเป็นยุโรปหรืออเมริกา เพราะฟุตบอลของเราก็มีตัวตนของเราเองเหมือนกัน สรุปให้จำง่ายๆก่อนจบ episode 1. แพนเริ่มจากบริษัทไทยแบงคอกแอธเลติกปี 1977 ตั้งใจเป็นแบรนด์กีฬาจากเอเชียตะวันเฉียงใต้ ไม่ใช่แค่โรงงานรับจ้าง 2. แพนผูกพันกับคนไทย เพราะมันตอบโจทย์สนามแข็ง ราคาเอื้อมถึง และฟิตรูปเท้าคนเอเชีย 3. เทคโนโลยีไม่ธรรมดาตั้งแต่ Wickr Wave Classic Viper King 2 ยาวมาจนถึง Super Sonic และรุ่น Fly Kinetic สมัยใหม่ 4. แบรนด์นี้ถูกผลักดันด้วยเวทีฟุตซอลเอเชีย โดยเฉพาะชลบุรีบลูเวฟและนักเตะทีมชาติไทยฟุตซอล 5. ปรัชญาแบรนด์ รองเท้าคนเล่นจริง ไม่ใช่รองเท้าตั้งโชว์ทำให้แพนไม่หลุดจากสนามจริง และ 6 วันนี้แพนกำลังเดินหน้าจากรองเท้าไทย สู่รองเท้าของทั้งภูมิภาค และก่อนจะจบผมมีคำถามอยากชวนคุณคอมเมนต์ใต้คลิปครับคำว่าแพนทำให้คุณนึกถึงภาพอะไรเป็นอันอย่างแรก สตั๊ดคู่แรกที่ซื้อด้วยเงินเก็บของตัวเอง ชลบุรีบลูเวฟชูถ้วยแชมป์เอเชีย รองเท้าหนังนิ่มคลาสสิกแบบไวเปอร์คิงหรือสีจัดๆของซูเปอร์โซนิกกับวิกเกอร์รุ่นใหม่ๆ พิมพ์เล่าให้ผมอ่านหน่อยนะครับ ผมอยากฟังเรื่องของคุณจริงๆ แล้วอย่าลืมกดติดตาม episode ต่อไป เพราะเราจะไปต่อกับ FBT Grand Sport Varix ว่าเขาสู้กับโลกต่างชาติยังไงบนสนามฟุตบอลไทย และสนามฟุตบอลอาเซียนยังไง รับรองว่าเข้มข้นกว่าที่คุณคิดแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ฟังกันมาจนจบ แล้วเจอกันใน episode หน้าที่ช่อง RedKopThai สวัสดีครับ